ครับพี่น้องครับ สำบายดี <laughs> ก็สิย้านเนอะ มันคือยายเนี่ย
เสียบ
เอ้า สำบายดีเจ้าของห้อง สวัสดีครับ นี่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพักนำอันทีมงาน อัน FC เฮานะครับ จอดรถไว้นี่บ่เป็นหยังดอกเนาะ ไป สิไปกินข้าวก่อน จั่งสิขึ้นไปห้องเพิ่นนะครับ เอ้า ใส่อีกแล้ว
แง่โตก่อน แง่โตก่อน
โอ้ติ
เสี่ย FC ฝากมาให้
โอ้ แน่นอนเลยว่ะ
เพิ่นทักเองนะคะ
เด้ ไปหากินข้าวก่อนจั่งขึ้นมานอน
แล้วก็ว่าก็คือไม่ใช่ใบไปจังซี่ล่ะ
สวยแล้ว สวยแล้ว แน่ พุ่นเจ้าของบ้านเพิ่นไปแล้วพุ่น โอ้ย จะเป็นลำบากหลายพี่น้องเอ้ย มันแดดนี่แหล้ว บ่มีหม่องสิอยู่หลายล่ะ หม่องหั้นก็เลยได้ออกมาพี้พี่น้องครับ คาดว่ามื้อแลงคนสิหลายคือเก่า มันเป็นวันอาทิตย์พอดีครับ เมื่อคืนคนเต็มอยู่ครับหมอชิต มื้อนี้ก็สิหลายคือเก่า แต่หม่องอยู่เฮามันลำบาก มันแดด อยู่บ่ได้ครับ ก็เลยได้หนีมาอยู่พี้ วันนี้มาหาทีมงาน FC นะครับ FC เบิดสุคนเลย เพิ่นนี่ก็ดี FC พ่อใหญ่แหลม FC จารย์ลอย FC เบิดสุคนเลย ท่านชื่อเฟซเพิ่นว่า ท่านหยังก่อ สิบตรีหยังก่อ เออ ก็ไปดุงๆ เถอะ
กิติกรการผักครับ
อันไหนก่อ
สิบตรีกิติกรการผักครับ
โอ้ สิบตรีกิติกรนะครับ นี่ เพิ่นสิพามากินข้าว นี่เด้ ร้านไหนบ่ได้บ่นี่ ก็เป็นตาแซ่บอีสานบ้านเฮานี่แหม เอาร้านนี้ไปหยังพอ
มันหม่องนั่ง
เต้ โอ้ พุ่นไก่ย่างวิเชียร มี หนีจากไก่มาพ้อไก่ <laughs> หนีจากไก่มาพ้อไก่
ไก่บอกไก่
เอาไก่กับไก่ อันนี้น่ากินหลายเด้นี่
ไปที่กู
บ่มีหม่องนั่งว่าแต่มันฮ้อนแดด มาพี่น้องมา
ไปที่กูไป
พาพี่น้องเลาะกรุงเทพฯครับมื้อนี้ บ่กรุงเทพฯดอก รังสิตครับพี่น้อง บ่ได้ปิดผ้าปิดจมูกนำหมู่เลย มันแดด หายใจบ่ออกพี่น้อง ว่าซั่นมันแดดแฮงนะครับ เออ แดดหลายพี่น้อง แดดหลาย โอ้ คือสิฮักกันแฮงเนาะ จูงแขนกันข้ามทางนี่เนาะ
ย่านเราบ่เห็นหุง
ไปสรุ่นคู่นี่ไหม
เราบ่เห็นหุง เราไปตำเขา
นี่ฮอดแล้วครับ ร้านไก่ย่างวิเชียร อยู่นี่มันสิเป็นล็อกพอดีพี่น้อง ตอนขับรถเข้าไปแนมเห็นอยู่ อ้าว มาฮอดร้านคือเป็นจั่งซี้ ปิด ร้านปิด 1 วันครับพี่น้องครับ โอ้ย ย่างตากแดดเล่นแล้วเฮาบัดนี้ นั่นละ ร้านนั่นละ ข้อยว่า ร้านที่ข้อยซี้ว่างั้นทีแรกนะ สิยากอิหยัง ก็ซื้อไปกินทั้งห้องก็ได้ตั๊ว
ได้ แม่บ่ได้เลี้ยงพระเขา
โอ้ คันว่ามีหม่องนั่งว่า ซื้อไปกินห้องน้อยๆเฮาไปหยังซะดอก
อยากนั่งกลางเดือนเลย
ปูสาดนั่งกลางเดือนเลยบ่ เอาล่ะครับพี่น้องเอ้ย ย่างต่อกลกันแซวๆบัดนี้ เทิงแดดเทิงอะไรบัดนี้ ข้าวก็บ่ทันกินพี่น้อง บ่าย 2แล้วเด้นี่ ว่าสินอนพักจักงีบครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อแลงเล่นแล้วก็สิได้ออกเดินทางเลย เฮาไปเล่นอุดรต่อมื้ออื่นนะครับ มื้อแลงนี่ก็เล่นแล้วประมาณตี 1 เฮาก็สิออกเดินทางตี 2 ตี 3 ตี 4นะครับ ง่วงไสก็จอดหั่นล่ะพี่น้องนะครับ นี่บาดนี่ นี่ พอแล้วบาดนี่ เพราะว่าจอดนี่แต่ที่แรกแล้วก็แล้ว ว่าแม่ค้าเป็นตาฮักซะเนี่ย สวัสดีครับแม่ค้า นั่นๆ เห็นบ่ อุ้ย บักกอก บักนาว บักเขือเทศ บักถั่ว บักแตง นี่ล่ะเฮา
ก็ได้เด้อค่ะ เดี๋ยวลาบดูจะมาลาบให้
โอ้ นี่ล่ะแนวกินข่อย ตัวใดเนื้อ ตัวใดหมูเนาะนี่เนาะ
อันเดียวกันจ้า แต่ว่าแยกขาซื้อมันหลาย
ติ เนื้อหรือหมูครับนี่ โอ้ หมู มีแต่หมูเนาะ บ่มีเนื้อเนาะ โอ้ ซุปหน่อไม้แม่เอาไหม นั่นตัวซุปแล้วนี่ มีซุปหน่อไม้ อาหารอีสานบ้านเรา ซุปหน่อไม้ ทอดปลาทูป่ะ
เรียกเอาโลด กินไปเบิด
มา ผมสิจัดการให้ซะนะ ตำบักถั่วติ เอาตำบักถั่ว กินนำกันบ่นั่น
ผมกินแล้วครับ
เอ้า เจ้าของห้องว่ากินแล้วว่าซั่นว่า เสริมใจเหล็ก ตับไก่จักไม้กันนะ โอ้ มื้อนี้ได้กินข้าวกรุงเทพฯครับพี่น้องครับ กินข้าวอยู่รังสิต บ่แม่นกรุงเทพฯดอก รังสิต รังสิต เอาจานมาใส่ เออ ฮ้อน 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 ขาเบิดแล้ว เอามานั่งก่อน นี่ครับ สถานที่นั่ง นี่ได้แล้วครับ อุปกรณ์การแสดงเฮามื้อนี้ อึ๊บ
ไปเอาเลย เอาลงกันนะแป๊บนึง
เอา
เอาเผ็ดบ่จ้า ตำบักหุ่ง
เอาเผ็ดการ
ปึ๊บ เข้าให้
จ้า 20 จ้า
เอาอันนั้นมาจากอันนึง
อะไรแม่ ปลากิโกะ
ไม้ละ 20 บาท
โอ้ ใส่แล้วพี่น้อง ตำ ตำ ตำแล้วเท่านั้น ปลากิโกะให้แม่ลำเภาอันหนึ่งครับ ป้าบเข้าให้
ตำบักหุ่งนี่ใส่น้ำตาลบ่จ้า
เอาแบบธรรมชาติบ้านๆ เฮาโลดครับ
จ้า
จั่วๆ โลด
ไปหมดแล้ว ไปหมดแล้ว
ใส่บักกอกพร้อมด้วย โอ้ แน่นอนเลยว่ะ มาตำอยู่นี่จักปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ยขายอยู่นี่แม่ขายเป็น10 ปีแล้วจ้ะ
โอ้เป็น10 ปีแล้วเอาได้สืบทอดจากคุณแม่ตัวครับนี่
<laughs> ออกจากโรงงานมาเฮ็ดตำบักหุ่ง
ออกจากโรงงานเลยพี่น้องครับมาเฮ็ดตำบักหุ่งเลยเพิ่นว่า แสดงว่าเป็นมรดกตกทอดครับพี่น้อง
เอามาใส่
<laughs> จากรุ่นสู่รุ่น
ขายซอยแม่แล้ว
เอาซุแนวนะครับตอนนี้มีเบิด นะครับว่าสิเป็น
แกงส้มให้งุ้มกับแซ่บแล้วจ้ะแกงส้มลาว
ไม่แกงส้มผักอีหุ่มพร้อมมาประจันใต้เจ้า
ใส่ปลาคอ
กินบ่เยอะ
ก้อยก็มีตัวไหนเบิ่งลักษณะมีลาบ
เมิดแล้วจ้าก้อยนะ
เบิ่งลักษณะเห็นหมอครับอันนั้นครับ
แม่นก้อยเมิดแล้ว
มีลาบก้อยพร้อม
มีก้อยมีน้ำตกเพิ่นเมิด
เอาสู้ๆกันต่อไปเฮาอีสานบ้านเราไปไหนก็สุดยอด อาหารการกิน แซ่บนัวทุกอย่าง เบิ่งตำบักหุ่งน้ำเบิ่นพี่น้องเลย ขอบคุณเจ้าของห้องหลายๆเด้อวันนี้เด้อหม่องพักหม่องเซาหม่องส้น เฮ็ดจังได๋ล่ะมันฮ้อนหลายก็เลยมารบกวน เพิ่นทักหาตั้งแต่
เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่ครับพี่น้องครับบัดนี้
พอแล้ว
เพิ่นว่าเพิ่นเข้าไปหาอยู่เวที บ่เห็นเพราะว่า จันร้อยกับแม่ลำเภากับจันตายพากันไปอันเปิดห้องนอนอยู่แถว หยังก่อนที่เลยตลาดรังสิตไปหน่อยนึง นะครับบัดนี้ฮอดเที่ยงเขาเจ้าเลยมาไล่ออกบัดนี้ <laughs> ลูกเด้อลูกเด้อเขาเจ้าว่า โอ้ยมาแล้วตำบักหุ่ง เอาข้าวเหนียวด้วยข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวด้วยนะครับ
ก่อนไปก่อนจะปากัน
ครับผม กินข้าวนำกันพี่น้องบัดเนี่ย ขี่รถเข้าไปวนหาบ่เห็นว่าติ <laughs> ก็เลยโทรหาเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ไสอยู่ไกลบ่เพิ่นว่าอยู่ประมาณ 6-7 โลนี่ล่ะว่าซั่นจากลานเพลินคอนเสิร์ตเฮามื้อแลงมานี่ นะครับประมาณ 6-7 โลก็เลยเข้ามาหาเพิ่นนะครับ ทีมงานครับไปไสก็เห็นกันเรื่อยแต่ว่าหังบ่ได้มาหากันฮอดห้องจังซี่จักเที่ย มื้อนี้เลยมีโอกาสดีมาหากันเนาะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อเจ้าของห้องเด้อ มื้อนี้ขอพักอาศัยจัก 2-3 ชั่วโมง
เผ็ดหวานจ้ะ
มื้อแลงว่าสิบ่ได้ไปเบิ่งติมื้อแลงคือจังได๋
เสียดาย
ค่างาน
ครับ
โอ้ยเสียดายเนาะ
เก็บมือไทยไป
จัดบูธว่าติ จัดบูธอยู่
ไปเทคบางหน้า
โอ้ไบเทคบางนาจัดบูธ
ขายคอม
คอมพิวเตอร์ขายคอมพิวเตอร์ครับอันนี้คือหัวหน้าบูธครับแผนกเก็บบูธ อาจารย์ใต้ก็เก็บบูธคือกันครับ
ข้าวเหนียวหยิบเอาเลยเด้อจ้าจักหัวหยิบเอา
บูธ อาจารย์ใต้ก็แผนกเก็บบูธคือกันครับบูธเฮียบูธเสีย บูธไต้หนู
เผ็ดหวาน
โอเคเอาตำบักหุ่ง มาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับไปไสกัน กินแต่แนวของบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องครับ ว่าสิเป็นเหนือรองใต้โอ้ข้าวเหนียวเพิ่นคือเฮ็ดคือจังงานบุญนะ
<laughs> ห่อละ10 บาท
<laughs> โอ้ ตำบ่ได้หยุดมือเลยครับพี่น้องครับ ตำจนกล้ามขึ้นเพิ่นว่าสงกรานต์บ่ได้เมือบ้านติ
บ่จ้าขายนี่ล่ะ
ขายของอย่างเดียวเนาะโอ้ได้บ่ได้เห็นบ้านเห็นซองเนาะ
บ่ได้กลับเลย
อยู่ร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับเป็นคนร้อยเอ็ด นะครับอำเภอ
อำเภอเมืองจ้า
อำเภอเมืองนะครับ กลับบ้านดูบ่ครับ
บ่จ้า
โอ้ส่วนมากคืออยู่พี่เลย
จ้า
โอ้ยนอนนี่แหละครับ คนบ้านเฮา อีสานบ้านเฮาไปไสมาไสก็หาแต่เงินแต่คำพี่น้องเอ้ยไผก็ดียากแต่แนวเดียว นะครับ
ส่วนเราไปหัวเราะกันหมดแล้ว
มื้อแลงไปเบิ่งหมอลำเด้อมื้อแลงเด้อฟิวเจอร์รังสิต
หมอลำอีหยัง
กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลินแห่งเมืองสารคาม นะครับ หรือคันบ่ได้ไปก็เบิ่งทาง YouTube ก็ได้ดอกครับ
จ้า
<laughs> เอามากินข้าวบัดนี้พี่น้องนะครับได้เวลาแล้ว กินข้าวแล้วก็สิได้ไปพักผ่อน อยู่บ้านท่าน10ตีเพิ่น กินข้าวแล้วเขาก็สิไปพักผ่อนแล้วก็ค่ำๆจะออกไปพร้อมกันเพิ่นก็สิไปจัดบูธ เก็บบูธเพิ่น6โมงแลง จันร้อยจันตายมาลำเฮาก็สิได้เข้าไปหลังเวทีประมาณ6โมงแลงซ้ำกันเนาะเอาไปพร้อมกัน แต่ตอนนี้กินข้าวก่อนพี่น้อง สวัสดีรังสิตนะครับมื้อนี้ เหงื่อแตกเหงื่อเตียนพี่น้องเอ้ย แดดคักแดดแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เอาขออนุญาตกินข้าวก่อนบัดนี้เนาะ นะแฟนคลับ FC ครับ ฝากทักทายได้เด้อกันผู้ใดเห็นในเด้อทางเฟซซื้อเฟซ
สิบตรีจิตติกรคันถักครับ
ครับผมนะครับกันผู้ใดเห็นทักทายกันนะครับแฟนคลับจันร้อยแฟนครับสาวน้อยนะครับสุโขสุคน นะครับ มากินข้าวนำกันพี่น้องมื้อนี้ กินข้าว กับร้าน อาหารอีสานบ้านเรา คนร้อยเอ็ดอำเภอเมืองเราอะ บ่ค่อยได้กลับบ้านเราคิดฮอดบ้านอยู่เราก็บ่ได้กลับแล้วอะเรามาตั้งรกรากอยู่พี่แล้ว ซ้ำกันกับอัน อิหยังก็ เพียงของ เพิ่นว่านั่น เปาบุญจินแต่ก่อนเป็นคนอีสานนะ โอเคขออนุญาตกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อเอาสบายดีอยู่ดีไม่แห้งครับ
90จ้า